30 35 30ที่ว่าแบบปึกเหมือนตกกระไดเลย ก็เลยมาคุยกันว่าแบบเฮ้ยเลข3ที่เขาว่ากันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอวะ
ยิ่งโตยิ่งเหนื่อยจากความคาดหวังมากกว่าค่ะ เหมือนตอนเด็กๆเราคาดหวังแค่ในมุมของเราเอง ฉันจะเป็นอันนี้ฉันจะไปสอบอันนี้อะไรอย่างนี้
เพราะชีวิตก็กลายเป็นของเราโดยสมบูรณ์แล้ว
ผู้ชายโดนครูด่า มากกว่าผู้หญิงนะนีน่าว่าแบบเวลาครูพูดกับผู้หญิงอะเขาจะพูดแบบนุ่มนวลใช่ไหมแต่เวลาพูดกับผู้ชายเขาก็จะแบบเสียงเข้มขึ้นมา
แบบคนอาจจะมองว่า โพซ้ายคือต้องแมน
ใช่
แมนแบบสีดำอย่างเงี้ยโพขวาก็คือสีชมพูอ่อนหวานอ่อนโยนบอบบาง จริงๆพวกเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ไม่ว่าจะโพขวาโพซ้ายก็คือผู้หญิงเหมือนกัน
ทำไมบีต้องถูกทำให้รู้สึกเหมือนบีล้มเหลวถ้าบีไม่ได้แต่งงานอะทำไมแต่ละคนใครๆก็ตามต้องถูกทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองล้มเหลวถ้าไม่ได้แต่ง มีก็ดีไม่มีก็ไม่ใช่ตัววัดว่าเราเป็นมนุษย์ที่แบบ complete หรือยัง quest นี้อะ
สวัสดีค่ะนีน่าค่ะ
รินดาค่ะ
ค่ะอันดาค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
คือยิปซีค่ะ
ยิปโซค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมานั่ง discuss กันคุยกันเกี่ยวกับผู้หญิงในวัย30
ผู้หญิงในวัย20
วัย10 ขวบของพวกเรากันค่ะ ความฝันของหนูคืออะไรทำไมถึงอยากเป็นสิ่งนั้น
ความฝันของนีน่าก็คือเป็นไอดอลเป็นนักร้องศิลปินค่ะแล้วของรินดาล่ะ
ของรินดาเป็น นางแบบระดับโลกเหมือนพี่มินนี่ฮาโลเพราะว่าพี่มินนี่ฮาโลเป็นแรงบันดาลใจทำให้เรากล้าแสดงออกแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วตอนนี้เราก็เข้าสู่วงการนางแบบแล้ว ภูมิใจที่สุดคือเราได้เดินแบบ finale ของแวนไฟนาว แล้วตอนนั้นเราก็ภูมิใจมากๆจนขาสั่นเลยตื่นเต้นจนขาสั่น หนาวด้วยค่ะหนาวด้วยหนาวด้วย
จริงแต่ว่าเวลาตื่นเต้นอะมันจะขาสั่นด้วยนะเวลานีน่าก่อนขึ้นเวทีอะ ขาแบบ มันตื่นเต้นมากแต่พอขึ้นเวทีอะ พอขึ้นเวทีปั๊บใช่ไหมมันก็จะแบบสบาย มันไม่กลัวแหละ ที่ภูมิใจที่สุดก็คือที่นีน่า เข้าวงการมาแล้วก็ได้เล่นหนังเรื่องธี่หยด ที่เล่นมาแล้วก็ได้โอกาส ร้องเพลงหมูเด้งแล้วก็ รักมากกว่าไก่ล้านตัวของค่าย GMM Sauce ค่ะเพื่อให้ไปถึงฝันตอนนี้ลินดากำลังพยายามทำอะไรอยู่
กระโดด เราอยากตัวสูง เพราะเวลาเราไปทำงานเราเจอพี่ๆนางแบบเขาตัวสูงกันมาก
แล้วนีน่าล่ะ นีน่าก็ ออกกำลังกายกระโดดอยู่เหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ก็เล่นพิลาทิสด้วย เพราะว่าอยากสูงเพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นนักร้องเป็นนักเต้นมันก็ต้องสูงเหมือนกันแบบเวลาไปซ้อมเขาก็พี่ไอดอลเขาก็แบบโอ้โหเหมือนพี่ลิซ่าสูงมากเลยก็เลยแบบต้องพยายามออกกำลังกายให้สูงขึ้นด้วยใช่
หลังจากที่ก้าวผ่านช่วงวัยรุ่นมามองเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของตัวเองบ้าง
เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่ แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบระหว่างวัยเรียนกับวัยตอนนี้ที่ทำงานนะคะ ก็คิดว่าแตกต่างกันเยอะ เพราะว่าการเรียนมันเหมือนเราก็ยังมีอิสระอยู่ทำอะไรก็ได้ แล้วเราก็เหมือนเป็นเด็กด้วยอย่างเงี้ยค่ะได้ลองนู่นลองนี่ แต่โตขึ้นปุ๊บมันก็ต้องมีแบบระเบียบวินัยมากขึ้น มีความอดทน แล้วก็นิ่ง
อืม
ใช่แบบสมัยก่อนเราจะพูดอะไรก็ได้จะเล่นอะไรก็ได้ใช่ไหม
ก็จริง
นี่มันเหมือนเป็นแบบ serious matter อะ
ยิ่งโตยิ่งเหนื่อยไหม หนูว่ายิ่งโตยิ่งเหนื่อยจากความคาดหวังมากกว่าค่ะ
อืม
เหมือนตอนเด็กๆเราคาดหวังแค่ในมุมของเราเอง แบบว่า ฉันจะเป็นอันนี้ฉันจะไปสอบอันนี้อะไรอย่างงี้ หรือแบบคาดหวังจากแค่ในกลุ่มของครอบครัวเรา
อืม
คนใกล้ๆตัว แต่ยิ่งแบบพอโต นอกจากเราเจอสังคมมากขึ้น จากคนข้างนอกมากขึ้น มันเหมือนแบบคูณขึ้นไปอีกอะ
ตอนบางครั้งตอนเด็กเราก็เหนื่อยเนาะแต่พอตอนโตอะมันเหนื่อยพี่อาจจะเหนื่อยกว่า เพราะว่ามันมีสิ่งที่ต้องแบกรับไว้ต้องมีแบบภาระที่ต้องดูแลรับผิดชอบแล้วก็ตอนเด็กอาจจะแบบมีพ่อแม่มีครูมีผู้ใหญ่อย่างนี้แต่ว่าพอเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเราเนี่ยแหละที่ต้องเป็นผู้ใหญ่เองเพราะว่าชีวิตก็กลายเป็นของเราโดยสมบูรณ์แล้วการทำงานครั้งแรกของเราสองคน ถ้าไม่ได้รวมกับตอนที่เราเป็นคอสมอสเนาะตอนที่เราแข่งแล้วอยู่กลุ่มเดียวกัน ตอนนั้นก็เหมือนปี2ปีที่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ คือมันผ่านมาเร็วอยู่นะ
มาก
อันดารู้สึกว่าเป็นแบบว่าการทำงานที่ คือเหมือนมันจริงจังมากขึ้นในแง่ของการที่ทำคู่กัน
เราต่างคนก็ไม่ได้รู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเพราะเราก็เพิ่งแบบได้เข้า
ใช่ คอสมอส
วงการแบบจริง
ใช่
ๆ จัง ๆ ด้วย
แล้วเหมือนแบบพอทำอันเนี้ยกลายเป็นครั้งแรกเยอะมากแบบครั้งแรกที่ไปแฟนมีตครั้งแรกที่ทำคอนเสิร์ตครั้งแรกที่ไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยต้องปรับตัวไปด้วยกันเยอะ
ต้องคุยกันเยอะขึ้น ก็สนุกแล้วก็เหมือนได้เรียนรู้ได้เติบโตอะไรเยอะมาก ๆ
ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับโซหลังจากที่ก้าวสู่วัย 30 30 เป้งปุ๊บที่รู้สึกว่ามันชัดเจนสำหรับเรา
ไม่มีอะไรเลย
หน้าที่ความรับผิดชอบมีไหม
ไม่มีอะไรเลย
ร่างกายไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยน
บ้า
ไม่ใช่ 30 เป๋งของบีคือเหมือนกับบีรู้สึกว่า มันค่อยๆ เปลี่ยนไปตามปีที่มันมากขึ้นนะเขาบอกว่าเอ้ยสมมุติว่าเรา 30 ปุ๊บร่างกายจะเปลี่ยนไปเยอะมากอันนี้บีเชื่อจริงๆว่าเรื่องความเสื่อมของร่างกายยังไงจุดหนึ่งอ่ะมันจะเปลี่ยนแบบชัดเจนเว้ยบีแต่บีเองอ่ะยังไม่ได้เห็นความเปลี่ยนชัดที่มากับตัวเลข
เออ ก็คือไม่ได้เป็นไปตามแบบ pattern ที่มันว่ากันไว้ว่า
ไม่ใช่ปิงป่องอะไม่มีความ 30 เลยนอกจากเสียงบิ้วข้างๆหูว่าอุ้ย30 แล้วเป็นยังไงบ้าง30 แล้วไม่ต้องห่วงนะแล้วเราก็อยากจะไม่ได้ห่วงไม่เป็นไรอะไรเงี้ยมัน ไม่ได้ต่างค่ะอ่ะกลับไปที่เธอบ้าง
ของเรามีเยอะมาก
จริงบ้าง30โดยเฉพาะ
แทบจะเป็นหลักสูตร 30 35 30 ที่ว่าแบบปึกเหมือนตกกระไดเลยมันไม่ได้เป็นคนเดียวเป็นพร้อมเพื่อนแล้วก็เลยมาคุยกันว่าแบบเฮ้ยเลข3ที่เขาว่ากันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอวะเนี่ยร่างกายเปลี่ยนเยอะมากคือรู้สึกเลยว่า พลัง energy ของการใช้ชีวิตอะตก ทำอะไรก็เหนื่อย นอนแล้วตื่นขึ้นมาก็แบบ ไม่สดชื่น เดาในคุณค่าของตัวเองแล้วก็คิดถึงอนาคต เราจะไปต่อยังไงกับอาชีพเราโตได้ไหมแล้วก็เหมือนแบบความสัมพันธ์ควรจะ settle หรือยัง30มันจะเริ่มแบบเริ่มแก่ขึ้นแล้วถ้าจบกับคนนี้แล้วไปเริ่มใหม่ยิ่งถ้าคนที่ plan เรื่องการมีลูกอะทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ต้องคิดหมดเลยมันก็เลยเป็นช่วงที่ผู้หญิงหลายคนคิดเยอะ
ผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มรู้สึกกดดันตัวเองว่า ไอ้เช่35 30แล้วกูจะต้องมีลูกมีอะไรเหมือนกับว่าแล้วเราต้องวางแผนชีวิตอะเพราะว่าเอาจริงๆมันก็ดูเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเท่อะเนาะเพราะผู้หญิงปัจจุบันถูกบิวให้ต้องรู้สึกว่าฉันจะต้อง independent ฉันจะต้องไม่สนใจเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเกิดใครสนใจก็ไม่อยากให้รู้สึกว่ามันมี shame around it ว่ารู้สึกว่าเราทำไมกูสนใจวะทำไมกูแคร์วะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอะเราเป็นสัตว์เพศหญิงอะที่มันมีเวลาจำกัดในการที่ว่าเราเลือกว่าเราจะมีแบบสืบทอดมีลูกต่ออะไรหรือเปล่าบีรู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกกังวลแล้วเราวางแผนอะไรไปเราทำให้ดีที่สุดตราบใดที่ไม่เสียสุขภาพจิตเกินไปอ่ะบีมองว่ามันเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วเราสามารถที่จะ accept มันได้อะไรอย่างเงี้ย
และเรื่องที่ยากที่สุดของการเป็นเด็กผู้หญิงที่เจออยู่คืออะไร
การเดิน เพราะว่าแบบนีน่าเป็นคนที่เดินท่ามากจริงๆนะนีน่าต้องพยายามที่จะแบบ เดินเป็นผู้หญิงให้ได้อะ คือต้องเดินสวยๆให้ได้อะแต่นีน่าเป็นคนที่แบบ เดินห้าวมากแบบเดินอย่างเงี้ย
แบบกลางขา
ใช่แบบนั้นอะก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยยากสำหรับการเป็นผู้หญิงของนีน่า
ของเราก็ น่าจะเป็นกระโปรงชุดนักเรียน เวลาวิ่งเล่นแล้วกระโปรงมันชอบเปิดแบบเยอะมาก นั่งด้วยนั่งก็เปิดทำอะไรก็เปิดอ่ะเลยชอบใส่กางเกงเวลาวันพุธวันศุกร์เนี่ยคือดีใจมากได้ใส่กางเกง
จริงวันพละแบบ สนุกมากเวลาได้เล่นพละ
แบบกางขาได้นู่นนี่นั่นเลย
เคยถูกปฏิบัติแตกต่างจากเด็กผู้ชายไหม
เคยอย่างเช่นยกของนี่แหละยกของแบบยกของหนักๆแบบหนักมาก ครั้งที่หนูยกได้ด้วยแต่ว่าครูก็ใช้ ผู้ชายยก ส่วนใหญ่จะใช้ผู้ชายไม่เคยใช้เด็กผู้หญิงเลย
ทำไมอ่ะ
ครูน่าจะคิดว่าเด็กผู้หญิงไม่มีพลังแต่ว่าพลังแข็งแกร่งมากเลยนะ
จริง ถ้าจริงๆอ่ะผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะเราก็มีเล่นกันบ้างใช่ไหมเวลาแบบไปวิ่งเล่นอ่ะข้างล่างอ่ะแล้วคราวนี้แบบสมมติถ้าขึ้นมาแล้วจริงๆกฎวันนั้นอ่ะเขาจะมีกฎเวลาตั้งแถวใช่ไหม
ใช่
วันนี้ห้ามวิ่งเล่น แล้วคราวเนี้ยนีน่าไปวิ่งเล่นกับผู้ชายแต่ก็มีเพื่อนบางคนด้วยนะเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายโดนครูด่า มากกว่าผู้หญิงนะนีน่าว่าแบบเวลาครูพูดกับผู้หญิงอะเขาจะพูดแบบนุ่มนวลใช่ไหมอ่อนแต่เวลาพูดกับผู้ชายเขาก็จะแบบเสียงเข้มขึ้นมา แล้วก็ทำเหมือนกับผู้ชายทุกอย่างวิ่งเล่นวิ่งเล่นเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่คราวนี้คือผู้ชายโดนครูด่าพอผู้หญิงมันไม่โดนครูด่ามันก็เลยแบบ อยากลองบ้างอะว่ามันรู้สึกยังไง อยากให้มันเท่าเทียมด้วยใช่อยากให้มันเท่าเทียมกันด้วยแหละ
บางทีผู้หญิงก็มีเรื่องที่มันยากกว่าผู้ชายเหมือนกันอย่างเช่นแบบของดาบ้านเป็นแบบมีลูกสาวสองคนเนี่ยที่บ้านก็ยังรู้สึกว่าแบบถ้ากลับดึกมากหรือแบบไปในที่ที่แบบว่ามันแบบต่างที่อะไรเงี้ยเขาก็ยังรู้สึกเป็นห่วง บางทีเขาก็จะแบบไปรับไปส่งมากกว่า เพราะว่าทางซอยบ้านน่ะมันมืดด้วย มันแบบค่อนข้างเปลี่ยวเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัย ด้วยข่าวแบบที่แบบพ่อแม่อ่านอะไรอย่างงี้ด้วย เขาก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวสังคมมันดูแบบอันตรายอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบพวกเรื่องความปลอดภัยในสังคมมันมากขึ้นอ่ะเขาก็น่าจะเป็นห่วงลดลง ไม่ว่าจะแบบเพศไหนอะไรอย่างงี้ด้วยแหละ
มีเรื่องอะไรที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Girl Love แบบคนอาจจะมองว่าโพซ้ายคือต้องแมน
อ่าใช่
แมนแบบสีดำอย่างเงี้ยสีน้ำเงินฟ้าอย่างเงี้ย
อ๋อใช่สีดำ เออเออเออ
โพขวาก็คือสีชมพูอ่อนหวานอ่อนโยนเบาบาง แต่คิดว่าลูกแก้วคิดว่าความรักมีหลายรูปแบบ แล้วมันไม่ได้จำเป็นว่า คนนี้ต้องเล่นบทเบาบางไอ้คนนึงต้องเล่นบท take care ดูแลทุกหรือแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรหน่วยกล้าตายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าความรักมีหลายรูปแบบ แล้วคนเราก็มีหลายรูปแบบ จริงๆพวกเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ไม่ว่าจะโพขวาโพซ้ายก็คือผู้หญิงเหมือนกัน แต่มันไม่ได้แปลว่าอีกฝั่งหนึ่งห้ามชมว่าสวยต้องหล่อเท่านั้น
อ่า get
ห้ามใส่กระโปรงต้องงี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบเปิดใจเพราะว่ามันก็มีหลายรูปแบบจริงๆ เพราะคนเราก็มีหลายมิติ
ใช่
แล้วชีวิตมันก็มีหลายธีมใช่ไหมคะ
คิดยังไง 30 มันต้องแต่งงานแล้วประโยคเนี้ย30 มันต้องแต่งงานแล้วมันเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายเขาเขียนมาคิดยังไงกับประโยคนี้
มันจะมีอะไรให้คิดนี่เลยมาตั้งนานแล้วไม่ต้องคิดแล้ว
คุณกดดันตัวเองด้วยค่านิยมนี้ไหมคะ
ดูกดไหมล่ะ
ไม่กด
ไม่กดไม่กดกดให้เราไม่รีบเลยไม่เป็นไร
แต่งเมื่อไหร่ก็ได้
แต่งเมื่อมีคนที่อยากแต่งด้วย
เออ
เท่านั้น
เออ
บีจะไม่แต่งแค่เพียงเพราะว่ามันถึงตัวเลขจะบ้าเหรอเอาใครมาแต่งก็ได้ไม่ได้นะเราแต่งกับคนที่อยากแต่งดี เราไม่ใช่มีข้อสำคัญข้อหนึ่งเพิ่มขึ้นมาว่า
ว่า
บีจะอยากแต่งกับคนที่บีอยากแต่งงานด้วยและเขาอยากแต่งกับเรา ก็เรายังไม่ได้แต่งแล้วแต่ว่าโชคดีที่เราไม่ได้คิดว่าการแต่งมันคือโจทย์ชีวิตอะ
ใช่ อันนี้เป็นจุดที่ต้อง shake hand
เพราะว่า
ultimate goal
มันเหมือนกับเนี่ยพอคำนี้พอพูดขึ้นมา มันควรจะเจ็บถูกไหมคำที่โดนยิงเข้ามาว่าเออนี่ไงก็อยากแต่งกับคนที่เขาอยากแต่งกับเราแล้วสุดท้ายก็ยังไม่ได้แต่งแล้วยังไงอะแล้วชีวิตนี้จำเป็นต้องแต่งด้วยเหรอ คือเกิดมารอบนี้ฉันต้องแต่งงานด้วยเหรอ
ไม่จำเป็น
เข้าใจมันเหมือนกับการเก็บแต้มมาริโอเหรอว่าฉันจะต้องถ้าเกิดฉันจะผ่านชีวิตนี้ไปจนเกิดจนตายอ่ะ ฉันจะต้องแตะจุดนี้จำเป็นเหรอมันมีรูอีกตั้งหลายรูให้ฉันผ่านทำไมฉันต้องผ่านรูที่ต้องแต่งงานเท่านั้น แน่นอนว่าถ้าเกิดเราดันเจอขึ้นมาแล้วมันเป็นสิ่งดีดีอ่ะโอ้ย good แต่ว่าทำไมบีต้องถูกทำให้รู้สึกเหมือนบีล้มเหลวถ้าบีไม่ได้แต่งงานอ่ะทำไมแต่ละคนใครๆก็ตามต้องรู้สึกเหมือน ต้องถูกทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองล้มเหลวถ้าไม่ได้แต่งอะ มันไม่ใช่ success อะไรเลยนะคะมันมีเรื่องอีกมากมายในชีวิตนี้มากกว่านี้ที่พอเราลงมือทำเองแล้วมันรู้สึกว่าเรา success มีก็ดีไม่มีก็ไม่ใช่ตัววัดว่าเราเป็นมนุษย์ที่แบบ complete หรือยัง quest นี้อ่ะ
คือ เห็นด้วยมากๆอยู่แล้วสำหรับทุกสิ่งอันนะคะแต่ว่าดิฉันก็เป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมา เอาในแง่ความสัมพันธ์มันไม่ได้มีอะไรที่แบบ
แตกต่างออกไป
อ๋อพอแต่งแล้วแบบพรูชีวิตมันจะเป็นอีกแบบไม่ ชีวิตของเราตอนที่ยังเป็นแฟนแล้วก็ตอนแต่งงานมันเหมือนเดิมเพราะเรากล้าพูดว่าเราเป็น partner ของเขาที่ดี
คำนั้น
ใช่เราเป็น partner ของเขาที่มันดีแล้วเราไม่ได้มีแบบคือไม่รู้นะคำว่าภรรยามันมีความเหมือนแบบ
partner
มันมีการ add on ของความเป็นแบบ feminine อะไรบางอย่างที่มันจะแบบ
feminine role ของ
feminine role ที่มันจะเหมือนแบบมันมีบทบาทที่ต้องที่รักกินข้าวหรือยังคะหรืออะไรแต่คือคู่ของเราอ่ะมันไม่เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ต้นคู่เรามันแบบมันคือแบบ human to human อ่ะมันคือ partner มันคือแบบ เราไม่ได้ยึดติดว่าเอ้ยผู้หญิงจะต้องเป็นคนดูแลด้านนี้นะแล้วนิกเป็นผู้ชายนิกต้องอันนี้นะเพราะว่าคู่เรามันค่อนข้างที่จะกลับกันด้วยซ้ำคือเราต่างทำในสิ่งที่ถ้าเราถนัดทำเรื่องนี้เราทำเรื่องนี้เราชอบทำงานเราชอบหาเงินเราแบบเหมือนแบบมี passion ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วเราทำได้ดี เราขอรับหน้าที่ทำเรื่องนี้ภรรยาสามีมันไม่จำเป็นต้องมี gender ไปผูกเอาไว้หรอกมันก็คือคนเหมือนกัน partner เป็นแบบใครอ่อนแอช่วงไหนอีกคนนึงเข้ามาช้อนเข้ามาดูแลสลับกันอ่อนแอก็สลับกันดูแลไป
เราว่าเราเป็นผู้หญิงที่ซ่า เราเป็นคนที่ extrovert อะเอาง่ายๆ เป็นผู้หญิงที่ energetic มากๆ ใช่ เก่งซ่าสวย นี่
ส่วนเราก็คิดว่า เท่ ซ่าด้วยเพราะเราชอบไปวิ่งเล่น
อืม อืม
แต่ว่า เราชอบวิ่งเล่นต่อยมวยด้วย
อือฮึ
เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะแบบเท่แล้วก็ซ่าแล้วก็สวยด้วยเหมือนกัน
ผู้หญิงแบบอันดา ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ ตีกรอบว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ฉันจะต้องเป็นคนอ่อนหวานฉันจะต้องเป็นคน แบบเรียบร้อยหรืออะไรเงี้ยเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเองในวันนั้นแล้วก็ทำวันนั้นในแต่ละวันให้ดีมากกว่า
เนื่องจากว่าชื่อลูกแก้ว แล้วก็มีแฟนคลับที่รักเป็นลูกโลกก็เลยมองว่าตัวเองอะเป็นผู้หญิงที่ กลมๆมีมุมที่นับไม่ถ้วนแล้วก็ไม่สามารถพิจิตได้ เช่นจะเป็นแบบนู้นแบบนี้กลิ้งไปเรื่อยๆ
ฉันเป็นผู้หญิงที่ซับซ้อนและมีความสุขค่ะ
ดีเลิศฉันเป็นฉันเนี่ยแหละต่อเลย
คิดว่าในอีก10 ปีข้างหน้าหนูจะเป็นผู้หญิงแบบไหน
ฉลาดเก่งสวยซ่า
เป็นผู้หญิงที่คาดเดาไม่ได้ค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้แล้วก็หาเรื่องเรียนรู้ไปเรื่อยๆอยู่ดี
ฉันว่าฉันคงเบากว่านี้นะ ถ้าเทียบกับโปรเจคเตอร์ของสิ่งที่เรากำลังทำและตั้งใจจะทำต่อคิดว่าน่าจะเป็นแบบเบาๆได้มากกว่านี้
คิดว่า10 ปีข้างหน้าจะเป็นผู้หญิงที่ เพิ่มพูนสมบูรณ์แบบคือหนูมองไว้ว่าตัวเองจะมีน้ำมีนวล กินอิ่มนอนหลับ สบายใจ เติบโตแล้วรู้แล้วว่าอะไรเป็นสิ่งที่ใช่
บีว่าบีอาจจะมีความกล้าโลกกว่านี้ คือบีมาจาก ค่อยๆทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอะเจ๊เขาจะทำ เพราะว่าบีเชื่อว่าระหว่างทางบีต้องเจอเรื่องที่แบบทรมานเยอะมากแน่เลยอะ ตามธรรมชาติของคนการสูญเสียหรือสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยบีคิดว่าน่าจะมีสิ่งนั้น
อีก10 ปีข้างหน้า เรา จะเป็นผู้หญิง แบบไหนก็ไม่รู้ แต่ว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเป็นผู้หญิงแบบไหน
ก็จริงนะ
โอเค10 ปี
10 ปีข้างหน้า